หมอลำคณะดังศิลปินภูไทถูกเลื่อนคิวงาน 3 งานรวดนะครับในช่วงวันสำคัญเทศกาลปีใหม่ ทางด้านพ่อวีรพงษ์วงศิลป์เนี่ยเผยว่าตัวเองแทบจะไม่มีน้ำตาแล้วนะครับ เพราะว่าปีนี้หนักหนาเหลือเกินครับทุกคนกับการถูกยกเลิกหรือว่าการถูกเลื่อนคิวงานนะครับ
มื้อนี้นะครับอยากมารีวิวนะครับบอกสู่พี่น้องฟังว่ามันเป็นอะไรมันเกิดเป็นอุบัติเหตุขึ้นมานะเมื่อวานนี่ก็โดนมื้อนี้ก็โดนครับคณะอื่นบ่รู้ว่าโดนคือผมบ่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าของผมนี่โดนวันที่31เลยนะครับ แล้วก็34ครับ34มกราแล้วก็31ครับพี่น้องท่านว่า ซึ่งมันเป็นช่วงที่เราได้เงินน่ะเนาะมันโดนงานย้ายนะครับบ่ได้ยกเลิกย้ายไปปีหน้าต่อๆไปนะครับ เพราะว่าเกิดสถานการณ์ข้างเคียงนะครับข้างเคียงคือนะครับ งานมันติดอยู่โซนชายแดนนะครับ ถ้าอยู่ศรีสะเกษอุบลนะครับ สุรินทร์บุรีรัมย์แถวนี้จะมีปัญหาทันทีเลยคณะอื่นบ่รู้ว่าสิเป็นคือพ่อวีบ่นะครับ แต่ว่าพ่อวีน้ำตาจะตกแล้วตอนนี้นะครับ ได้ยินเพิ่นโทรมาครับ วันที่3ที่4คือเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่น้องมีการมีงานนะครับ อย่าลืมเด้อนะครับ ราคาเป็นพิเศษเลยนะครับ ราคาพิเศษพิเศษเลยถ้าบอกไกลอีหลีเนี่ยครับ เอาโซนทั้งเพชรบูรณ์นะครับ วันที่3ที่4นะเพชรบูรณ์แล้วก็ชัยภูมิ แล้วก็โคราชนะครับ พี่น้องลพบุรีเนาะลพบุรีสระบุรีอะไรประมาณนี้นะครับ34แต่วันที่31นะครับ อยู่ที่นะครับร้อยเอ็ดยโสอุบลศรีสะเกษบุรีรัมย์ครับ อันนี้ได้ครับโซนนี่ได้โซนบ่เมียนเอิ้นว่าห่างชายแดนนะนะครับสิเป็นราคาพิเศษเลย31นะครับด่วนๆเด้อพี่น้องเด้อด่วนๆครับ อันนี้พอวีมาแจ้งข่าวว่างานผมนะครับ ติดชายแดนแล้วโดนย้ายนะครับ ทั้ง 3 วันเลย วันที่ 31 และวันที่ 3 กับ 4 นะครับ เวลาเทียนการรับงานสถานที่ที่กับงานผมบอกตามนี้นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้ย
ได้ชมไปแล้วใช่ไหมครับทุกคนนี่คือคลิปวิดีโอนะครับที่พ่อวีรพงษ์วงศิลป์ครับหัวหน้าคณะวงหมอลำดังอย่างศิลปินภูไทได้ออกมาประกาศนะครับแล้วก็บอกกล่าวให้กับ FC แฟนคลับว่าวันที่ 31 ธันวาคม 2568 นะครับแล้วก็วันที่ 3 วันที่ 4 มกราคม 2569 เนี่ยงานถูกเลื่อนไปปีหน้านั่นเองครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยากจะได้วงหมอลำศิลปินภูไทยนะครับไปทำการแสดงในช่วงวันที่ 31 วันที่ 1 ครับแล้วก็วันที่ 3-4 นี้ศิลปินภูไทยได้ออกมาอัดคลิปวิดีโอครับทุกคนพร้อมพูดตัดพ้อด้วยครับทุกคนว่าตอนนี้แทบจะไม่มีน้ำตาแล้วนะครับกับการถูกยกเลิกคิวงานแบบกระทันหันและเป็นช่วงสำคัญด้วยของวงการหมอลำที่กำลังจะกอบโกยรายได้ถูกเลื่อนไปปีหน้าซะงั้นนะครับสถานการณ์ในตอนนี้อย่างที่ทุกคนทราบกันเป็นอย่างดีว่าในบางพื้นที่ก็ไม่สามารถจัดงานได้นะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ประชาชนคนไทยเนี่ยก็อยู่ในช่วงไว้อาลัยให้กับสมเด็จพระพันปีหลวงนั่นเองครับทุกคนแต่บางพื้นที่ก็สามารถจัดงานได้นะครับทั้งหมดทั้งมวลครับทุกคนทางรัฐบาลเองเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่ได้ให้งดจัดงานแต่อย่างใดเนาะแต่ก็ยังถูกยกเลิกอยู่ใช่ไหมครับทุกคน ขึ้นอยู่ตามความเหมาะสมต่างๆครับทุกคนที่หมอลำหรือว่าผู้จัดเนี่ยได้มีการจัดทำขึ้นอย่างเช่นมีการจัดโชว์พิเศษขึ้นมาครับรวมถึงท่านผู้ชมที่ไปรับชมเนี่ยก็สวมโทนเสื้อผ้าที่ไม่ฉูดฉาดใช่ไหมครับทุกคนเขาก็มีข้อกำหนดอยู่นะครับแต่ก็ยังถูกยกเลิกเนาะทุกคนอาจจะด้วยแต่ละพื้นที่ด้วยแหละอันนี้เราก็เข้าใจเนาะว่าบางพื้นที่เนี่ยเขาก็ตั้งใจครับทุกคนจะไว้อาลัยจริงๆนะครับทุกคนก็เลยทำให้ไม่สามารถครับทำการแสดงได้นั่นเองครับทุกคนพ่อวีก็เผยว่าช่วงนี้มันเกิดเหตุอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยวงอื่นเป็นเหมือนผมหรือเปล่าก็น่าเห็นใจพ่อวีมากๆเลยครับทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นส่งกำลังใจครับไปให้วงหมอลำศิลปินภูไทยกันเยอะๆเลยนะครับเรียกได้ว่าในช่วงนี้เราจะเห็นหลายวงหลายคณะมากๆมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นผู้จัดบ้างที่ไม่จ่ายเงินค่าจ้างต่างๆช่วงนี้เราก็ได้เห็นข่าวแบบนี้ออกมาบ่อยๆครับทุกคนส่งกำลังใจครับไปให้วงการหมอลำกันเยอะๆเลยช่วงนี้ก็คือได้รับผลกระทบหลายด้านจริงๆนะครับไม่ว่าผลกระทบในด้านเรื่องผู้จัดต่างๆรวมถึงภาวะเศรษฐกิจในช่วงนี้ด้วยและการจัดงานด้วยที่บางพื้นที่ไม่อนุญาตให้จัดงานนั่นเองครับทุกคนเป็นกำลังใจให้กับพ่อวีรพงษ์วงศิลป์นะครับวันนี้หลายคนก็คือกดไลค์กดแชร์มาถึงอุ้มอิ้มกันเยอะมากๆนะครับและคลิปนี้นะครับทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆของอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับ
ครับมื้อนี้นะครับจากมารีวิว นะครับบอกสู่พี่น้องฟังว่า มันเป็นอะไรมันเกิดเป็นอุบัติเหตุขึ้นมานะ เมื่อวานนี่ก็โดนเมื่อนี้ก็โดน ครับขณะอื่นบ่รู้ว่าโดนคือผมบ่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าของผมนี่โดน วันที่31เลยนะครับ แล้วก็34ครับ34มกรา แล้วก็31ครับพี่น้องท่านว่า ซึ่งมันเป็นช่วงที่เราได้เงินน่ะ เนาะมันโดนงานย้ายนะครับบ่ได้ยกเลิกย้ายไปปีหน้าต่อๆไปนะครับ เพราะว่าเกิด สถานการณ์ข้างเคียง นะครับข้างเคียงคือ นะครับงานมันติดอยู่โซนชายแดนนะครับถ้าอยู่ศรีสะเกษอุบล นะครับ สุรินทร์ บุรีรัมย์ แถวนี้จะมีปัญหาทันทีเลย คณะอื่นบ่รู้ว่าสิเป็นคือพ่อวีบ่นะครับ แต่ว่าพ่อวีน้ำตาจะตกแล้วตอนนี้นะครับ ได้ยินเพิ่นโทรมาครับ วันที่ 3 ที่ 4 คือเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่น้องมีการมีงานนะครับ อย่าลืมเด้อนะครับ ราคาเป็นพิเศษเลยนะครับ ราคาพิเศษพิเศษเลย ถ้าบ่ไกลอีหลีเนี่ยครับ เอาโซนทางเพชรบูรณ์นะครับ วันที่ 3 ที่ 4 นะ เพชรบูรณ์ แล้วก็ชัยภูมิ แล้วก็โคราชนะครับ พี่น้อง ลพบุรีเนาะ ลพบุรี สระบุรี อะไรประมาณนี้นะครับ 3 4 แต่วันที่ 31 นะครับ อยู่ที่นะครับ ร้อยเอ็ด ยโส อุบล ศรีสะเกษ บุรีรัมย์ครับ อันนี้ได้ครับ โซนนี้ได้ โซนบ่เมียน เอิ้นว่าห่างชายแดนนะนะครับ สิเป็นราคาพิเศษเลย 31 นะครับ ด่วนๆ เด้อพี่น้องเด้อ ด่วนๆ ครับ อันนี้พ่อวีมาแจ้งข่าวว่างานผมนะครับ ติดชายแดนแล้วโดนย้ายนะครับ ทั้ง 3 วันเลย วันที่ 31 และวันที่ 3 กับ 4 นะครับ เวลาเทียนการรับงาน สถานที่ที่รับงานผมบอกตามนี้นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้ย